สนับสนุนโดย เย็นฉ่ำประหยัดไฟต้อง แอร์ แอล จี
จี๊ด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 ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมนะโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าถือว่าโอเคจี๊ดจี๊ด สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศค่ะคือหนูจี๊ดจี๊ดกมลาสน์ เอียดศรีชายนะคะ ไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องสงสัยอะไรค่ะเข้ามาในห้องนี้เพราะอยากจะมาดูความเรียบร้อยของห้องบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าเรียบร้อยดีไม่มีอะไรและไม่ต้องกลัวว่าข้าจะมากัดทำลายอะไรนะข้าเองอยากจะช่วยเป็นหูเป็นตานั่นเองให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่กังวลอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือประตูหน้าต่างของห้องนี้เนี่ยมันแข็งแรงดีหรือเปล่านะเพราะแววว่าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบพฤษภาคมนี้หลายพื้นที่จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหรือพายุฤดูร้อนนั่นเองโดยในวันพรุ่งนี้เก้าพฤษภาคมต้องระวังพายุฤดูร้อนบริเวณภาคเหนือทุกจังหวัดส่วนภาคอีสานฝนตกได้ที่เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์รวมถึงสุรินทร์ด้วยค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีความเสี่ยงทุกจังหวัดเลยนะคะโดยทุกภาคต้องระวังทั้งพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วยนั่นเองค่ะ แต่ฝนตกลงมาบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะส่วนในวันพรุ่งนี้แต่ละพื้นที่จะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวไปดูกันเลยเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะจ๊ะอย่างที่บอกไปว่าภาคเหนือยังคงร้อนโดยทั่วไปแล้วก็ร้อนจัดบางพื้นที่ค่ะอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสมีพายุฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมแรงภาคอีสานอุณหภูมิลดลงมาบ้างแล้วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบสี่ องศาและมีฝนตกมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมแรงภาคกลางอากาศร้อนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาต้องระวังพายุฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมแรงภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาและมีพายุฝนลมแรง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะภาคใต้อากาศร้อนตอนกลางวันและมีฝนตก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยส่วนมากตกที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสค่ะทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรส่วนฝั่งอันดามันต้องระวังฝนตกหนักที่พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาและจะมีพายุฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ จี๊ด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 ที่น้องหนูเข้ามาในนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะแค่เห็นว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าครั้งนี้เนี่ยผู้คนตื่นตัวกันมากแล้วก็ให้ความสนใจกันมากก็กลัวว่าจะมีการทุจริตแต่ว่าวันนี้น้องหนูเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรค่ะทุกอย่างเรียบร้อยดีงั้นขอตัวไปหาอะไรกินเลยนะคะลาเลยค่ะสวัสดีค่ะจี๊ดจี๊ดโอเคงั้นเราไปได้แล้วล่ะตรงนี้เรียบร้อยดีเดี๋ยวค่อยไปตรวจห้องอื่นต่อ